แรกๆน้องก็ไปทำงานอยู่ที่ร้านไทยนะคะร้านร้านไทยร้านนวดอย่างเงี้ย แล้ว ก็ไปมีเรื่องกับกับลูกค้า เพราะว่าลูกค้ามาฟ้องเจ้าของร้านว่า น้องถามลูกค้าในการที่จะพยายามใช้มือใช้มือนวดนวดกระปูนะคะ แล้วที่
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว Channel เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีเนาะ หวยเป็นไงหวยหวยหวยถูกหวยกันไหม <laughs> เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้ว ขอมาคุยกันเรื่องนี้เนาะ เคยได้ยินไหมเรื่องเรื่องผัวเมีย คือเราอย่าเข้าไปยุ่งเด็ดขาด เพราะว่าดีไม่ดีเราจะกลายเป็นหมาหัวเน่านะคะ เราจะกลายเป็นคนไม่ดีไปยุยงยุแย่เมียเขา เวลาเขาคืนดีกัน แล้วก็หมาตัวหนึ่งดีๆนี่เองนะคะ จะรักเพื่อนมากแค่ไหน จะรักญาติพี่น้องเรามากแค่ไหน ถ้าเป็นเรื่องของผัวเมีย เวลาเขาทะเลาะกันเราอย่าไปยุ่งนะคะ เรา เราแค่ปลอบใจ แค่นั้นเราไม่ต้องไปให้แค่คำแนะนำใดๆทั้งสิ้นนะคะ เหมือนกรณีน้องคนหนึ่งนะ อยู่ต่างประเทศทั้งคู่ แล้วทีนี้ ก็ไปมาหาสู่กันนะคะ แล้ว น้องเอกับน้องบีแล้วกันนะคะ น้องเอเนี่ยก็มีลูกนะคะ มีลูกมีครอบครัวน้องบีเนี่ย ก็ยังไม่มีลูกนะคะ เพิ่งแต่งงานมา พอมาแล้วก็อยู่อยู่เมืองเดียวกัน อยู่เมืองเดียวกัน แล้วก็รู้จักกันทาง Facebook จากนั้นก็ไปมาหาสู่กันนะคะ คือ น้องเอเนี่ย ฐานะจะดีกว่า เพราะว่าสามีได้ทำงานนะคะ สามีทำงานแล้วเธอก็ทำงานด้วย ส่วนลูกก็ไปโรงเรียน อะไรเองได้แล้วนะคะ แล้วทีนี้ น้องบีเนี่ย เพิ่งมานะคะ มาด้วยเอ่อวีซ่า partner นะคะ แล้วต่อจากนั้น ช่วงแรกๆน้องก็ไปทำงานอยู่ที่ร้านไทยนะคะ ร้านร้านไทยร้านนวดอย่างเงี้ย แล้ว ก็ไป มีเรื่องกับกับลูกค้า เพราะว่าลูกค้ามาฟ้องเจ้าของร้านว่า น้องถามลูกค้าในการที่จะพยายามใช้มือ ใช้มือนวด นวดกระปูนะคะ แล้วทีนี้ เจ้าของร้านก็เลยไล่ออกนะคะ แล้วทีนี้น้องก็เลย ไปอีกร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกัน อ่า พอน้องไปร้านนี้น้องก็ไปเล่าให้ฟังว่า อ่า ร้านเก่าอ่ะ เจ้าของร้านเอาเปรียบอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเจ้าของร้านบังคับให้ ให้ให้ นวดให้ผู้ชายนะคะ นวด อาบูนะคะ แล้ว เจ้าของร้านเขาก็เอ้า ก็ร้านนี้ มันไม่ใช่แบบนั้นนี่หว่ากูรู้จักนี่หว่าก็เลยโทรไปถามนะคะเขาก็เลยโทรถามโทรคุยกันเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะเอาล่ะสินะ เธอก็ ก็รอดูพฤติกรรมอยู่นะคะรอดูพฤติกรรมอยู่แล้วเธอก็มาทำแบบนี้กับที่ร้านนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็เชิญออกนะคะเชิญออก ดังนั้นแล้วตอนนี้เธอไปทำงานที่ร้านไทยหรือที่อะไรไม่ได้เพราะคนไทยเขาบอกต่อๆกันนะคะแล้ว เธอก็ไปทำงานนะคะพยายามไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กอะไรที่ที่ร้านแขกร้านอะไรคือรับเงินกับมือนะคะก็ไปมีเรื่องกับ คนในร้านนะคะลูกจ้างในร้านด้วยกันว่าเขาเอาเปรียบเขาไม่ทำงานซึ่งเธอ เธอเป็นคน แบบเนี้ยนะคะ หลังจากนั้นแล้ว เธอก็เลยไม่ทำงาน ไปเล่าให้แฟนฟังแฟนก็บอกว่าเล่าให้แฟนฟังว่าโดนเอาเปรียบไปทำร้านคนไทยเขาก็เอาเปรียบเขาก็โกงค่าแรงอย่างนั้นอย่างนี้คือใส่ร้ายเขาอะนะคะ โอเค แฟนก็ให้อยู่บ้านนะคะแล้วทีนี้เธอก็บังเอิญมาเจอกับน้องน้องเอเนี่ยน้องบีเนี่ยก็เลยมาเจอกับน้องเอใน ใน Facebook นะคะก็บอกเหงาเพิ่งย้ายมาไปทำงานก็ไม่นั้นก็คือเล่าสตอรี่แบบนี้นะคะให้น้องเอฟังน้องเอก็สงสารนะคะหลังจากที่เธอไม่ได้ไปทำงานเธอต้องส่งเงินกลับไปให้ลูกติดนะคะที่เมืองไทยกับแม่ซึ่งอาศัยอยู่กับแม่นะคะ แล้ว อยู่กับพี่สาวนะคะพี่สาวแล้วก็พี่เขยซึ่งเขาเขาดูแลแม่อยู่นะคะแม่ก็แก่แล้ว โดยช่วงแรกที่เธอมีงานเธอก็ส่งเงินไปบ้างถึงไม่เยอะเธอก็ส่งบ้างนะคะแล้วหลังจากที่เธอ ไม่ได้ทำงานเธอก็ขอเงินสามีนะคะขอสามีแรกๆสามีก็ช่วยแต่ทีนี้พอมาติดช่วงช่วงโควิดนะคะสามีก็ถูกลดเงินเดือนนะคะก็ก็บอกเธอว่าฉันไม่สามารถที่จะส่งเงินกลับไปให้ ทางบ้านคุณได้นะคะ เมียก็งอนเป็นงอนงอนนะคะเพราะสามีช่วงแรกๆแฟนก็เอาใจเนาะเธอก็เลยงอนงอนบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เกิดการทะเลาะกันทะเลาะกัน เวลามีปัญหาก็จะมาหาเอนะคะก็จะมายืมเงินเอเป็นประจำแล้วพอ พอ แฟนให้เงินไปซื้อของไปซื้ออะไรเธอก็จะเก็บไว้แล้วก็เอามาใช้หนี้เอนะคะ เอ่อก็เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆแต่หลังๆมาเธอเริ่มไม่คืนนะคะยืมเหมือนขอได้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะมาเล่าชีวิตดราม่าขมขื่นระทมทุกข์สามีอย่างนั้นสามีอย่างนี้เธอก็เอก็ให้คำแนะนำไปว่าไปหางานทำไปอย่างนั้นไปอย่างนี้นะคะ เธอก็บอกทำงานที่ไหนก็มีแต่คนเอาเปรียบไม่รู้เป็นอะไรหรือว่าเพราะภาษาเธอไม่ดีเพราะเธอโง่หรืออะไรอย่างเงี้ยเธอก็รำพึงรำพันไปอะนะคะชีวิต น่าสงสารก็ต้องส่งเงินให้ทางบ้านใช้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะสามีก็ทำร้ายตบตีนะคะคือเป็นบ่อยเข้าบ่อยเข้า เอก็สงสารสงสารมากนะคะเอเป็นคนที่ ที่ รู้สึกจะลาเวนเดอร์มากนะคะก็จะสงสารเนาะคนไทยด้วยกันเห็นใจกันเนาะเพราะว่าตอนที่เธอมาเธอก็ลำบากเหมือนกันเธอก็เลยเห็นใจ อ่าเอนึกว่าจะเป็นเหมือนเธอนะคะแล้วทีนี้ หลังจากนั้นไม่นาน อ่าบีเนี่ยก็มาอ่อยผัวเอนะคะผัวเอก็มาเอ่อเล่าให้เอฟังว่าเฮ้ย อ่า เพื่อนคุณเนี่ยชักจะไม่ดีแล้วนะเขาพยายามที่จะมา ลูบหน้าลูบหลังพยายามที่จะมาล้วงฉันฉันไม่ชอบนะแบบเนี้ยเตือนเขาด้วย เธอก็เอ้าใช่เหรอนะคะ แล้วทีนี้เธอก็เลย จับตามองนะคะยังยังยังไม่คุยกับเอแต่ว่าก็ก็จับตามองอยู่ว่าเอเป็นคนอย่างนี้ไหมคือ คือลับหลังเธอเนี่ย เอก็จะพยายาม ลวนลามสามีของเอคืออ่อยอะนะอ่อย ที่สุดแล้วทีนี้มีวันหนึ่ง อันนี้คือคือเอเป็นคนมองโลกในแง่ดีก็บอกสามีเข้าใจผิดหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยเนาะแล้วมีวันหนึ่ง บีทะเลาะกับสามีสามีตบตีแล้วก็ไล่ขนเสื้อผ้าไล่ออกไป ไล่ไล่ออกจากบ้านเลยนะคะเธอก็หอบเสื้อผ้า ออกมานั่งรอที่ป้ายรถเมล์แล้วก็โทรหาหาเอซึ่งเอก็ไปรับมาอยู่ที่บ้านนะคะหลังจากนั้นก็มาปลอบใจบอกถ้าไม่ดีก็ถ้าอยากกลับไทยเธอก็จะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ส่งกลับไทยให้หรือถ้าอยากจะทำงานที่เนี่ยเดี๋ยวเธอก็จะพยายามไปคุยกับหัวหน้างานให้ในที่ทำงานของเธอ แต่หลังจากนั้นอีกประมาณสองวันนะคะ แฟนของบีรู้เรื่องเข้าว่าบีมาอยู่อาศัยกับเอก็มาง้อเตรียมตามไล่ตามคืออยู่สองวันสามวันนะคะบีก็ ใจอ่อนกลับไปพอหลังจากกลับไปสามีเอ่อแฟนของบีก็โทรมาต่อว่าเอนะคะว่าเป็นคนยุยงให้เมียเขาหนีออกจากบ้านอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่าให้เลิกซะจะมาทนอยู่ทำไมก็คือต่อว่าว่าเป็นคนยุยงให้สามีผัวเมียเขาเลิกกันนะหลังจากนั้น เอก็เลยตาสว่างนะคะ แล้วพอได้ไป คุยกับ กับ คนไทยนะคะที่ที่ที่บีสรรเสริญเยินยอเอาไว้ก็เลยรู้ว่าอ๋อ นางนี่มันเป็นคนแบบนี้นี่เองนะคะในที่สุดแล้ว เอก็ตัด ตัดขาด พูดตรงๆเลยว่าอย่ามายุ่งกับชีวิตฉันเธอเป็นคน คอแหลนะคะเธอเป็นคนไม่ดีเธอเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือต่อว่าก็เลิกคบกันเลยนะคะแล้ว เอบอกว่าไม่แคร์หรอกว่าบีจะไปเล่าให้ใครฟังว่าเธอเป็นคนยังไงเพราะว่า คำพูดจากปากผู้หญิงคนนี้ไม่มีความจริงสักนิดเลยนะคะโกหก คอแหลไปวันๆเพื่อที่จะตลกแดกว่างั้นเถอะนะคะเธอก็เลยอีกอย่างหนึ่งเรื่องผัวเมีย นะคะ เอ่อถึงขั้นที่แฟนของของบีเนี่ยจะฟ้องเอเลยนะว่ายุยงให้ผัวเมียเขาเลิกกันนะแต่ว่าเขาก็ล้มเลิกไปนะคะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะเรื่องนี้ป้าแก้วก็ฝากเตือนเอาไว้นิดนึงในการที่จะเลือกคบกับเพื่อนคนไทยไม่ใช่ว่าคนไทยไม่ดีนะคะคือเลือกคบแล้วก็ดูคนรอบๆข้างด้วยว่าเฮ้ย feedback จากคนนี้เป็นอย่างไรไม่ใช่เอ่อเห็นอกเห็นใจจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยการละชนี้รู้สึกฝนจะมาแล้วลมเริ่มมานะคะป้าแก้วก็ขอ move เข้าบ้านก่อนนะคะก่อนที่ฝนจะตกหำ <laughs> เอาละค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ